หลายครั้งที่เราต้องเผชิญความท้าทายทางด้านการเงินบางครั้งก็เหมือนจะไม่มีทางออกแต่จะมีสักกี่คนที่ยังรู้ว่ายังมีหนทางและแสงสว่างยังมีบุญบรารมีที่สามารถพลิกชีวิตเราได้ ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านและเหล่ากัลยะาณมิตรทั้งหลายในวันนี้กระผมก็มีพระคาถาเรียกเงินล้านของหลวงพ่อปานโสนันโทคาถาที่ไม่ได้เป็นแค่บทสวดแต่มันสามารถปลดเปลื้องหนี้สินและดึงดูดโชคลาภอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนพร้อมเคล็ดลับการปฏิบัติเพื่อให้เกิดผลสมธิ์อย่างแท้จริง แต่ก่อนที่ทุกทกท่านจะไปรับชมรับฟังคลิปนี้ฝากทุกทกท่านกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกําลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะครับสัมจปจิชามิ นาสังสิโมพรหม,มาจะมหาเทวาสัพเพยักขาปารายันติพรหม,มาจะมหาเทวาอภิลาภาพวันตุเมมหาปุญโยมหาลาโภพ,พวันตุเมมิเตพาหุคติพุทธมะอุนะโมพุทธายะวิระทโย ο, วิระโคนายังวิระหิงสา วิระทาสีวิระทาสาวิระอิทธิโยพุทธะมานีมามะพุทธะสวาโหมสัมปติฉามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาห,าห,าหรือรือสัมปจิฉามินาสังสิโมพรมมาจะมหาเทวาสพเพยักขาปารายันติ พรมมาจะมหาเทวาอภิลาภาพวันตุเมมหาปุญโยมหาลาโพะวันตุเมมิเตพาหุขติพุทธมะอุณโมพุทธายะวิระทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทธิโยพุทธะมานีมามะ ุทธะสวาาหมสัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหา,ห,าหรือรือสัมปจิชามินาสังสิโมพรมมาจะมหาเทวาสัพเพยักขาปรายันติพรมมาจะมหาเทวาอภิลาภาพระวันตุเมมหาปุญโยมหาลาโพพระวันตุเม มิเตพาหูคติพุทธมะอุนโมพุทธายะวิระทโย ο, วิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทธิโย ο, พุทธะมานีมามะพุทธสะสวาหงสัมปติฉามิเพงเพงพาพาหาหาห,าหรือๆรือ สัมจปจิฉามินาสังสิโมพรมมาจะมหาเทวาสัพเพยักขาปรายันติพรมมาจะมหาเทวาอภิลาภาพวันตุเมมหาปุญโยมหาลาโพพวันตุเมมิเตพาหูขติพุทธมะออุณนะโมพุทธายะวิระทย ο, วิระโคนายัง วิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทธิโยพุทธะมานีมามะพุทธสะสวาโหงสัมปติฉามิเพงเพ่งพาพาหาหาหรือรือสัมปจิฉามินาสังสิโมพรหมมาจะมหาเทวาสัเพยักขาปรายันติ พรมมาจะมหาเทวาอภิลาภาพวันตุเมมหาปุญโยมหาลาโภะพวันตุเมมิเตพาหูคติพุทธมะอุณโมพุทธายะวิรัทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิรัทาสีวิรัทาสาวิระอิทธิโยพุทธะมานีมามะ พุทธสะสวาโหมสัมปติฉามิเพงเพงพาพาหาหาห,าหรือรือสัมปติฉามินาสังสิโมพรหมมาจะมหาเทวาสพเพยักขาปารายันติพรหมมาจะมหาเทวาอภิลาภาพระวันตุเมมหาปุญโยมหาลาโพพระวันตุเม มิเตพาหูคติพุทธะมะอุณนะโมพุทธายะวิระทโย ο, วิรโคนายังวิระหิงสาวิรทาสีวิรทาสาวิระอิทธิโยพุทธะมานีมามะพุทธสะสวะหมสัมปติฉามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาห,าหรือรือ สัมปจ,จิจฉามินาสังสิโมพรหมมาจะมหาเทวาสัพเพยักขาปารายันติพรหมมาจะมหาเทวาอภิลาภาพวันตุเมมหาปุญโยมหาลาโพาพวันตุเมมิเตพาหูคติพุทธะมะอุนะโมพุทธายะวิระทโย ο, วิระโคนายัง วิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทธิโยพุทธะมานีมามะพุทธสะสวาโหมสัมปติฉามิเพ่งเพงพาพาห,าหาหาหรือรือสัมปจิฉามินาสังสิโมพรมมาจะมหาเทวาสัพเพยักขาปารายันติ รมมาจะมหาเทวาอภิลาภาพวันตุเมมหาปุญโยมหาลาโพพวันตุเมมิเตพาหูคติพุทธมะอุณโมพุทธายะวิระทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทธิโยพุทธะมานีมามะ พุทธะสวาโหมสัมปติฉามิเพงเพ่งพาพาหาหาหรือรือสัมปจิฉามินาสังสิโมพรมมาจะมหาเทวาสัเพยักขาปรายันติพรมมาจะมหาเทวาอภิลาภาพวันตุเมมหาบุญโยมหาลาโพพวันตุเมมิเตพาหูคติ พุทธะมะอุนะโมพุทธายะวิระทะโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทธิโยพุทธะมานีมามะพุทธสะสวาโหมสัมปติฉามิเพ่งเพงพาพาหาหาห,าหรือรือ